มื้อนี้มาเก็บผักหวานครับ มื้อนี้ครับ ผักหวานภู เป็นหวานตอกำลังออกยอดงามครับตอนนี้ หวานภูเก่าครับ ก็ช่วงนี้พอได้เก็บเลยครับช่วงนี้นะครับ มียอดอวบๆ ลง ยอดใหญ่ๆ นะครับ ยอดอวบเลยครับ ส่วนเขาท่านได้แตกกันใบครับ แตกงา จะมีกำลังหวานครับ แกงให้จวดไฟนี่สุดยอดเลย เข้ากันล่อมๆ ครับ มีไข่มดแดงใส่พร้อม โอ้ สุดยอดเลยครับ มาเลยครับเด้อ เก็บผักหวานเหมือนกันครับ หวานภูครับ ยอด เป็นไงทางพุ่น เป็นไงทางพุ่น แต่ว่าห้ามอย่างเดียวเด้อ มีประวัติมาเด้อ ใบคล้ายๆ กับผักหวาน คือแม่นเว้าตามบ้านน่ะคือผักหัวควายเสียก
นั่นล่ะ ให้เก็บม่วน เคยเก็บไปให้ปู่กับย่ากินเด้อจ้ะพี่น้อง
เออ เอาให้พี่น้องเนาะ ครับ นี่ยอดบวบครับ ป๊าด ต้นนี้ปงเลยเนาะ
ต้นใหญ่เหลือมยุบๆ อยู่
ใส่ ไปครับ รุ่นต้นใหญ่เหมือนกันครับ ว่าต้นใหญ่เหลือมยุบๆ อยู่ จักใบแก่ใบอ่อนครับ ต้องย่างไปเบิ่งก่อน จะไปห้อยคนเจ็บนั่น ต้นใหญ่เหลี่ยมยุบๆ อยู่ นี่ครับ ทั้งแก่ทั้งอ่อนอยู่เหมือนกัน เอ้า แมว แมว ได้ถึงอย่างน้อยหนึ่งอยู่นี่ หัวหิวหนึ่งอยู่ มา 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 พอมีอยู่ ทั้งแก่ทั้งอ่อนอยู่เหมือนกันนั่นล่ะ แต่ว่าคืออยู่สูงเนี่ย
มีทั้งอ่อนทั้งแก่ท่าน
อ๋อ ถือไว้ ถือไว้ ถือกล้องไว้ โอ้ย เอาบ่ได้อยู่
เอาเถอะ
บ่เสียดาย หาไหม
หาต้นเตี้ยๆ ก็ได้ดอก ไปบอกได้เกิดหน้าแล้งเนาะ เกิดหน้าแล้งก็จังซี่ละ
ส่ำนี้นะครับ แล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ